สดไปพร้อมกันกลับมาอีกแล้วนะครับ มาดูวิธีการกันว่าหลังจากที่ผมได้ทำการ lock เหรียญไว้ที่ bitkub แล้วเนี่ย เราจะมาไถ่ถอนมันคืน มันจะเป็นกันยังไง ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรก มันครบกำหนดไถ่ถอนแล้วเนาะก็ยังไม่ได้เคยทำเลยว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยก็ให้เรามาดูก่อนนะครับ คือให้เราล็อกอินเข้าที่ bitkub ก่อน bitkub.com นะครับ พอล็อกอินเข้ามาหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เข้าตรงนี้ครับ ให้เข้าตรงนี้ เข้าตรงกระเป๋าตังค์เนี่ยนะครับ แล้วก็มาดูเงินของฉันก่อน เพื่อที่เป็นการ test นะครับว่าเงินของเราเนี่ยมันจะเข้ามาในรูปแบบใดให้ดูนะครับ รูปเหรียญ kub ของผมเนี่ยเป็นศูนย์นะ ไม่มีผมเดานะครับ ตอนนี้ที่ผมบอกว่านี่คือสดไปพร้อมกันผมเดานะ คือเงินมันจะมาในรูปแบบของ kub หรือเปล่า kub coin หรือว่าจะมาของในรูปแบบของ Tether ผม <laughs> พยายามจะลบออกให้มันเป็นศูนย์มันทำไม่ได้เนาะก็ผมมีจุด0008เนี่ยก็คือถือว่ามันไม่มีแล้วกันนะครับ ก็มาลองดูซิว่าผมจะโอนเงินจาก bitkubnext มาที่เนี้ยมันจะโอนมาในรูปแบบใดเอามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเอาผมไปที่ bitkub next ก่อนไปที่ bitkub next นะครับนี่หน้าตาของ bitkub next ก็เป็นประมาณนี้นะครับเข้ามาแล้ว bitkub next หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับพอเราล็อกอินเข้า bitkub next นะครับให้เราเลื่อนลงดูข้างล่างนะครับ มันก็จะมี wallet เนาะ wallet เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับผมมีเงินตรง KUSDT ต่อจากคลิปที่แล้วนะ KUSDT คือผมมีการถ่ายถอนเล่นไปบางส่วนนะครับ ไม่ได้รอครบ 30 วัน ผมก็ถ่ายถอนตรงนี้ออกมา ถอนออกมา มันก็มาอยู่ในรูปตรงนี้ครับ KUSD ครับตรงเนี้ยเนาะก็คือเข้ามาเสร็จใน bitkub next เนี่ยมันก็จะเป็น wallet เป็น DApp นะครับแล้วเป็น DApp เนี่ยนะแล้วก็โบนัส bitkub ตรงนี้นะเนี่ยครับโบนัส bitkub ผมเข้าไปที่นี่แล้วกันเข้าที่โบนัส bitkub พอเข้าไปเสร็จแล้วเราก็มาดูกันนะครับ นี่ที่เรา lock เหรียญกันไว้ เห็นไหมครับก็มีโบนัสครับการล็อกของฉันประวัติการรับเห็นไหมครับโบนัสก็คืออย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วนะครับว่ามันมีการล็อกยังไง 30 วันเท่าไหร่ตอนนี้เหมือนกับมันเต็มไปแล้วมันโผล่กลับมาใหม่นะครับ30 วันนี้ยังพอเหลือเห็นไหมครับไม่ถึง100ยังสามารถล็อกได้ดอกเบี้ยก็ 13% ต่อปีนะ แต่ล็อก 30 วันก็หารเอาละกันครับได้ดอกเบี้ยมาเท่าไหร่ก็หาร 12 เอานะโอเคก็มาดูการล็อกของฉันนะครับการล็อกของผมเนี่ยแหละผมก็ล็อกเอาไว้นี่เห็นไหมผมล็อกเอาไว้จำนวนที่ล็อกก็คือ13 kub นั่นเองก็คือ13 kub เนี่ยผมได้มาจาก bitkub นั่นแหละผมก็เลยเอามาล็อกดูซิว่าไอเหรียญ kub เนี่ยโอนมา bitkub next แล้วก็ lock เหรียญไว้เนี่ยมันจะได้ดอกเท่าไหร่เห็นไหมครับมันก็บอกว่ารอการถอน ผมก็กดตรงนี้เลย ครั้งแรกเลยเหมือนกันนะครับจริงๆมันครบกำหนดไถ่ถอนแล้วมาดูซิมันครบกำหนดยังไง เห็นไหมครับวันสิ้นสุดเห็นไหมครับ3ตุลาวันนี้วันที่6ตุลาเนาะ มันครบกำหนดแล้วมันครบกำหนดไถ่ถอนตั้งแต่วันที่3แล้วผมเพิ่งจะมาไถ่ถอนวันนี้นะครับโบนัสที่ได้รับเห็นไหมครับโบนัสที่ยังไม่ได้รับก็เท่านี้ผมได้กดรับไปบางส่วนแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปคำนวณทีหลังแล้วกันว่ามันเท่าไหร่อ้าวเราก็มากดตรงนี้กันเราจะรับ เราจะถอนละ เพราะมันครบกำหนดแล้วเขาไม่ได้ให้ดอกเราแล้วครับเนาะ พอมันครบ30วันแล้วผมก็กด พอกดเสร็จเห็นไหมครับเขาก็จะมาบอกเราว่าไงครับวันที่ล็อกวันที่3กันยาเห็นไหมครับครบ30วันแล้ว เห็นไหมครับดอกก็เป็นเท่าไหร่ จำนวนที่ล็อกผมล็อกไว้13ครับนะครับ โบนัสเมื่อล็อก1,000ครับก็จะได้ประมาณนี้โบนัสโดยประมาณ 13% จุดเท่าไหร่ก็ว่าไปวันสิ้นสุดสัญญาเท่านี้เห็นไหมครับแล้วก็โบนัสที่ผมจะได้รับทั้งหมดก็คือเท่านี้เห็นไหม เพราะผมล็อกไว้13ครับเนาะ คำนวณกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะประมาณ 13% เท่านี้พอดีเป๊ะนะครับโอเคสามารถกดนับผมถอนแล้วครับแล้วรับโบนัสนะครับผมกดถอน แล้วกดถอนแล้วรับโบนัสผมกดถอนแล้วรับโบนัสผมใส่รหัสก่อน ใส่รหัสเสร็จไหมกำลังดำเนินการถอนก็ไปดูประวัติการรับเห็นไหมครับผมกดนะ ในแท็บเนี่ยครับในแท็บข้างล่างเนี่ยโบนัสครับเนี่ยมันก็จะมีโบนัสครับการล็อกของฉันแล้วก็ประวัติการรับเนี่ยครับผมลองเล่นดูตั้งแต่13กันยาแล้วผมกดรับเขาให้ดอกเบี้ยเป็นวันนะครับผมก็กดรับเล่นๆไปวันที่13วันที่16วันที่17วันที่6เห็นไหมครับก็กดรับมาตลอดเนาะ ใครได้รับเงินเยอะก็ลองดูแล้วกันนะครับพอเสร็จแล้วก็ให้เรามาดูตรงนี้ครับหลังจากที่เรากดรับแล้วนี่ตรงนี้นะก็ให้มาดูที่ wallet ก็มาดูที่ wallet นี่ครับเห็นไหมมันก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ13ครับยังอยู่อ๋อ13ครับยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็มีดอกเบี้ยเป็น KUSDT เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันเนี้ยเขาบอกเนี่ยเนาะผมให้ดูแล้วกันว่าเงินมันมาเท่านี้ ดูแล้วกันนะครับว่าไอ้หนึ่งตรงเนี้ยมันก็คือเป็น 13% ของเงินยอดนี้นั่นเอง นะครับประมาณนี้เลยผมก็ได้เงินมาแล้วเห็นไหมครับแต่ทีนี้ที่เราอยากรู้กันก็คือแล้วเรากลับไปใช้ยังไงล่ะ เราได้เงินตรงนี้มาเสร็จแล้วเห็นไหมครับ <laughs> เราจะถอนมันออกไปยังไงนะครับเข้า wallet เดี๋ยวผมลองกดเข้าไปดิลองกด KUSD ผมอยากรู้ตัวนี้สุดแล้วมันคืออะไรกดไปเสร็จปุ๊บ กดเสร็จปุ๊บผมกดส่งได้ไหม กดส่งนะครับกดส่งนะผมกดส่ง เราไม่รับแล้วไงเราจะส่งไปที่ไหนส่งไปที่บัญชี bitkubnext ไปที่บัญชี Bitkub Exchange ผมกดส่ง ส่งไปที่ไหนครับผมจะส่งไป Bitkub Exchange ก็คือไป Bitkub นั่นเองมันมี bitkub next เห็นไหมครับผมจะไป Bitkub เลย ผมกดไป Bitkub ตึงตึงตึง มันเป็นเทคโนโลยี ERC 20 ผมไม่แน่ใจว่า ว่า kub ของคุณเท่านี้ใช้สิทธิ์โอนฟรีค่าธรรมเนียมไม่มีเห็นไหมครับ แล้วมันโอนไปที่ไหนล่ะครับ address บัญชี kub ออนไลน์ จำนวน KUSD ก็คือขั้นต่ำ 0.1 อย่าบอกนะครับอ๋อขั้นต่ำผมได้ 0.1 พอดีอ่ะผมตอบ max อย่าลืมนะครับว่าเขา 0.1 ผมได้ 0.1 พอดี ก็คือ max สุดก็คือเท่านี้ แต่บัญชี Bitkub ออนไลน์นี่มันคือเลขอะไรครับอ๋อ USDT เหรอ เดี๋ยวผมเอา USDT มาลองดูนะครับผมเอา USDT ใส่นะผมกลับไปที่บัญชี Bitkub ของผมนะครับตรงนี้คือบัญชี Bitkub ผมแล้วนะ Bitkub ธรรมดาเนี่ยนะครับ Bitkub ธรรมดาผมก็ไป USDT นะไป Tether นะครับผมจะฝากเหรียญเนาะผมก็กดฝาก แม็กเป็น ERC 20นะครับเลือก chain ให้ถูกนะ แล้วดู address ตรงนี้นะครับผมก็กดคัดลอก address ตรงนี้ กดคัดลอกเสร็จปุ๊บผมกลับไปที่ bitkubnext นะครับกลับไปที่ bitkub next ตรงนี้เป็น bitkub next นะครับแล้วผมก็เอาเลขที่ไปวางเอาที่อยู่ไปวาง ผมเอา USDT ไปวางนะครับผมก็จะกดโอนแล้ว 0.1 นะครับแล้วผมกดต่อไปนะครับเขาบอกฟรีค่าธรรมเนียมจริงหรือเปล่ากดต่อไป ต่อไปเสร็จปุ๊บเขาบอกว่ายืนยันการโอนไปยัง Bitkub ออนไลน์ยืนยันไหนยืนยันตรงไหนอ๋อยืนยันอยู่ล่างเลย ตัวเบลเลอร์เลยนะครับยืนยันกดยืนยัน ผมใส่รหัสก่อนใส่รหัสก่อนนะครับ ใส่รหัส เสร็จปึ้งดูสิครับว่ามันยังไงเอ่ย ดูบน Bitkub Chain มันเสร็จแล้วไม่เห็นไหมครับมันบอกกำลังเอาดำเนินการสำเร็จแล้ว ลองดูนะครับว่าสำเร็จแล้วเนี่ยเอาลองกลับไปดูหน้าแรกหน่อย ใน bitkub next เห็นไหมครับว่า KUSDT มันหายไปแล้ว KUSDT มันหายไปแล้วนะครับเรากลับไปที่ Bitkub ดูสิครับว่าเงินมันไปเข้าบัญชีเราไหมดูนะครับเดี๋ยวผมจะ refresh นะตรงนี้ผมมีอันนี้ Bitkub ธรรมดานะครับผมจะ refresh นะครับว่าไอ้เงิน.008ผมเนี่ยเงินเมื่อกี้มันเข้ามาอีก.1ไหมมันจะต้องเป็น.108นะครับผมกด refresh นะ ปืดมาไหม ไม่มา ไหนล่ะเงินมัน KUSDT มันไม่มีนะครับเนาะเดี๋ยวหรือว่ามันยังไม่มาหรือมันต้องรอหน่อย รอหน่อยไหม ลองอีกทีลองอีกทีลองอีกทีได้หรือเปล่าผมกด refresh อีกทีนึง มาหรือยังทางนู้นมันบอกสำเร็จแล้วนี่ โอ้โหเย่เย่เย่อย่างนี้ผมอยากจะล็อกแล้วเดี๋ยวผมล็อกเพิ่มเลย เดี๋ยววันนี้ผมล็อกเพิ่มเลยแล้วกันเนาะนี่มาเห็นไหมครับ.1ก็เป็นเท่าไหร่ละ.1คูณ33.1อันนี้เงิน300เนาะคูณ33 บาทเนี่ยอ่ะได้อะไรได้3 บาทโอ้โหล็อกมาเดือนหนึ่งได้3 บาทเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมกลับไปล็อกใหม่เห็นไหมครับนี่ดอกเบี้ยได้จริงนะครับ KUSDT เขาก็คือ USDT นั่นเองของ Bitkub นะครับอ้าวก็สรุปให้ฟังเนาะก็คือการที่เราไป lock เหรียญไว้ที่ Kubnext นะครับ ไอ้ KUSDT ก็คือ USDT ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็โอนมาง่ายๆเลย เนาะโอเคได้ดอกเบี้ยจริงก็ขอจบการรีวิวนี่นะครับ bitkub next นะครับ การ lock เหรียญไว้ที่ bitkub next นะครับแล้วก็พอหลังจากที่ lock เหรียญแล้วมันก็จะจ่ายเงินมาให้เราเป็น KUSDT KUSDT ก็คือ USDT เนี่ยแหละครับเนาะเสร็จแล้วเราก็มาโอนจากตรงนี้ไป bitkub ธรรมดา เนี่ยครับโอนไป bitkub ธรรมดานี่ แล้วก็ไม่ได้เสียตังค์เลยนะครับ ได้ดอกเบี้ย นะครับขอจบการรีวิวการ lock เหรียญไว้ที่ bitkub next แล้วโอนมาที่ bitkub แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ